ปวดตั้งขางห้องเลย
เจริญพรญาติโยม ตอนนี้ กำลังเตรียมตัวนะฮะออกเดินทางมุ่งสู่กาญจนบุรีนะครับขึ้นรถประมาณหกโมงนะฮะตอนนี้ กำลัง เก็บบริขารนะฮะอันไหน ไม่ดีก็จะเปลี่ยนนะฮะ
หอมใช่ปะ
อาจารย์ท่านเปลี่ยนด้ามกดนะฮะ อ่าพ่นเรียบรอยนะฮะนำด้ามกด
โอ้ใจปะ
เอาทินเนอร์ล้างนะล้างก่อน
ทินเนอร์นะครับไม่ใช่เหล้าขาวนะครับ
อ่าทินเนอร์ล้างนะฮะ อาจารย์ตาหวานทำให้นะฮะ
เข้าไป
อาจารย์ตาหวาน
โอเคป่ะครับเนี่ยใจครับ
โอเคนะฮะ นี่นะครับก็เตรียมตัวหมดแล้วนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะ นี่นะครับหัวหน้ากลุ่มนะฮะผู้มีพรรษาเยอะนะฮะพระเถรานุเถระ นะครับพระอาจารย์ต้อมนะฮะ
ยัง
อ่าพระอาจารย์ต้อม อันนี้พระอาจารย์ เปนะฮะอ่าผู้กรรมฐานแตกนะฮะกรรมฐานนะฮะ กรรมฐานแตกนะ ท่านไม่ ท่านไม่ได้นอนกดท่านไม่ได้นอนเต็นท์ฮะ
มัดเลย มัดมัดสภาพแล้วมันก็มาทัดแตก
ท่านนอนกรน ท่านนอนกรนนะ
ท่านเป็นตุ๊กแกเหรอ
ท่านเดินมาแล้วนะสามสี่ประเทศนะฮะ อ่าอินอินเดีย
ส่วนมากเขาจะกินเหล้าขาวครับแต่วันนี้
อินเดียไปสามรอบนะฮะ
กินทินเนอร์นะครับไม่ธรรมดานะครับ
อินเดียไปสามรอบแล้วนะฮะรอบนี้คือรอบที่สี่นะฮะท่านบอกว่าท่านจะไป นะครับ
แต่เราจะกินทินเนอร์อยู่
รู้สึก เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะอาจารย์อาจารย์เปนะฮะ
นี่อะไรเด่นครับ เด่น คือประเทศ
เตรียมตัวนะเตรียมตัว เตรียมตัวนะเดี๋ยวไปดู อาจารย์เฮงนะอาจารย์เฮง พระอาจารย์เฮง สันเลย
จานพ่อเอ้ย
ไหนอ่ะ พร้อมหรือยัง
วางไว้ข้างหน้า
ฮะ
ไปวางไว้ข้างหน้า
พร้อมแล้วอยู่กลุ่มไหนเนี่ยอยู่กลุ่มพระอาจารย์หรือเปล่า
อยู่กลมหก
ฮะ
อยู่กลมหก
โอ้ไม่ได้อยู่พระอาจารย์แล้วนี่ ถ้าใครจะดูแลอะไรทีเนี้ย
ผมไม่เรียกผมครับ
แล้วจะไปไหนอ่ะ ฝากของไว้ไหน เออเดี๋ยวอาจารย์เขาจะให้ พระอาจารย์ก็ชื่ออะไรนะ
อาเถาเอ้ย
ฮะอาเถย เออแล้วแล้วแล้วอยู่กลุ่มหก
ใช่
จะมาจะมากลุ่มพระอาจารย์ไหมนี่
ไม่รู้ไปได้หมด
ไปได้หมดแต่ถ้านอนน่ะต้องมีคนปลุกนะ มั่นใจไหมจะย้ายกลุ่มไหมย้ายกลุ่มลงชื่อยัง ลงกลุ่มไหนกลุ่มหก แล้วใครจะดูแล เออหลวงพี่เขาดูแลก็ มาแล้วสามเณรสัน สามเณรสันนะฮะ ไปเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ไปดูอาจารย์เฮงก่อน เตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อม อาจารย์เฮง อาจารย์เฮงไม่อยู่นะครับอาจารย์เฮงไม่อยู่ เก็บเรียบร้อยแล้ว อ้าวมาแล้วนะฮะโอ้พร้อมเลย พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
อ้าวพร้อมแล้วโอ้ญาติโยมอาจารย์จะได้ลุยเด้อเดินทางวันนี้ อ่ะไปพายเลยสบายเดินออกไปได้เลย
เดี๋ยวชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่
อ่ะชาร์จแบตโทรศัพท์ดู โอ้ สาธุเลย หนักไหม
ไม่นะ
ไม่หนักเนาะ
เบาเบา
อืมมีอะไรจะสั่งไหม
ไม่มีไม่มี
มีอะไรจะสั่งให้ ทาง ทางครูบาอาจารย์ทางโน้นบอกครูบาอาจารย์ทางโน้นไหมว่าไว้เป็นหลักฐานว่า จะเริ่มเดินทางวันนี้ มีอะไรจะบอกไหมว่าไม่ต้องเป็นห่วงครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไงเพราะมันมันการ
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง
สั่งนะสั่งไม่ใช่ว่าสั่งเสียอะไรนะสั่งคือว่าสั่งผมจะ ผมจะได้ปฏิบัตินะฮะจะได้ แต่ว่าลงชื่อทำพาสปอร์ตนะฮะจะได้ไปอินเดียนะฮะอาจารย์เฮงนี่น่าจะผ่านนะฮะน่าจะผ่าน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับครูบาอาจารย์
นั่งวัน
ผ่านตลอด
ผ่านตลอดนะฮะโอ้สาธุอนุโมทนา
สบายสบาย
โอ้ บอกมีอะไรจะบอกว่าอาจารย์เด็กอะไรไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
อ่า เป็นกำลัง
เดี๋ยวค่อยไปอินเดียด้วยกันครับ
เอ่อเป็นกำลังใจให้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยไปอินเดียด้วยกันครับ
อาจารย์นั้นเปลี่ยนรูปใหม่และรูปโปรไฟล์ใหม่เมื่อวานเห็นอยู่ กำลังเตรียมตัวนะฮะญาติโยมโอ้ย ขึ้นรถหกโมงไม่รู้จะเป็นยังไงนะอากาศหนาวนะครับ ว่ากุฏิสามสิบหกกุฏิอาจารย์เฮงนะฮะ เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยสำรวจนะสำรวจ เมื่อกี้เนนซันกลับไปแล้วเมื่อกี้ ดูอาจารย์ท่านแบกของนะโอ้ทำไมมันเยอะขนาดนั้น อาจารย์ทำไมของเยอะยังครับ
ผมก็ว่าไงผมจะ หาวิธี
โอ้ย คือของหลายเด็กกันหน่อย ว้าดหนักไหมครับนี่
ฮะ สุดยอดความหนัก
อ่านั่ง
เนี่ยเท่านี้อันนี้อันนี้
นั่ง
อืม
ทดลองอันนี้ก็น้ำ
ทดลองนะครับ น้ำ
เต็ม
พร้อม
เออ
นั่นแหละสำคัญ
อันนี้ก็
โอ้โห
อยู่แล้ว
ผ้าสังฆาผ้าอาบน้ำ
อืมสาธุครับอาจารย์ เห็นแล้วเหนื่อยแทนนะ
อันนี้ก็ อันนี้อันนี้อันนี้ขาเต็ดเออขาเต็น
อ่า
อย่าเหนื่อยแทนเราอย่าอย่าเหนื่อย
เหนื่อยแทน เหนื่อยแทนโอ้อาจารย์ครับ
แทนเราเลย ของเราก็หนักอยู่แล้ว
ของเราก็หนักไปแล้ว นี่ของจริงมาแล้วครับนี่สาธุโอ้พระอาจารย์เพียบพร้อม้เลย
โอ ยบังไปแสน
โอ้โห
บังไปล้านไม่ได้นี่ โอ
ทำไมยาวขนาดนั้นน่ะ
้ย สาดทั้งผืนเลยตัวนี้
โอ้โห
ฮะ
อืม ผมนึกว่าอาจารย์
อาจารย์สมิธ
สุดๆแล้วยัง
เอาขึ้นห้างเลยนะไปฮอดนะ
นี่เต็นท์
จูดเลย
ที่ที่สามนี่ก็สองโลเนี่ยสองโลครึ่ง
สองโลมันหนักมั้งครับอาจารย์
เออ ใหญ่
ใหญ่
สูงสูง
อืม
สูงหัว
นอนไม่กี่ชั่วโมงหรอครับถ้าได้นอนแป๊บเดียว
ร้องมือมือแรกผมจะให้เหรอแต่มือสองอีกที่ทั้งรถมัน
อืม
ปีแล้วก็
ให้จะบาททอง
ไปได้พักนึง
โอเคนะครับ ไป พร้อมลุย
นี่ก็คือเจ้าของของจัก
อาจารย์คมพร้อมแล้วนะครับอาจารย์คมนะฮะ
เอาขาน้อยแล้วเชื่อ
อาจารย์คมมาแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะอาจารย์คมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับ
เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมไปเตรียมเลิน เรียนรู้อดทนฝึกฝนเพื่อทำ
ทำ สาธุ
สาธุ
ไอ้ มีอะไรจะสั่ง เสียไหมครับ
เนอะ
ก่อนเดินทางไม่ใช่สั่ง
โอ้ไม่มีอะไรสั่งเสียครับ
ครับผม
ขอบุญอันนี้ มอบให้แด่ญาติโยมผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ขอให้มีส่วนร่วมในบุญเนาะ
ขอให้ได้มีส่วนร่วม บุญกุศลครั้งนี้ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมารวมเป็นตบะเป็นเตชะเป็นพลวปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทุกคนและบรรดา บรรดาพระเถรานะเถระ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญ ให้มากไปด้วยอายุวันนะสุขะพระปณิพานธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการให้คิดไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพันสำเร็จพันสำเร็จด้วยเถิด
สา
สาธุ
ธุ พระทังสาธุสาธุ
คือว่ากันกันว่า
ญาติโยมเนี่ย
พระอาจารย์ทองพันธ์นั่นจะได้ถ่ายรูปบ่
โอ้จังสิเฮ็ดดีบ่ดีเนี่ยญาติญาติโยมก็เจ้ากระดังว่าเบิบเด้โอ้เพิ่นไปธุดงค์มา
เนี่ยมาไม่ขอดให้มา
โอ้ ย่อมือเต็มหัวเลย
ไป
คานคานคาน
มาถ่ายไม้ขอดให้
ให้อาจารย์เป้เขาทำคานให้
ญาติโยมเพิ่นก็ดีใจ
นี่ครับคาน
อันนี้ อันนี้ก็ของชุดเดียวกันอยู่บอกครับเลย
ใช่ครับ ไม่มันจะเป็น
แม่ละโต
ใบโพกับไม่ไม่ใบโพนะอาจารย์
ใบเก่า
ใบโพนี่ครับ ใบโพนี่คืออันใหม่ครับ
เอาแล้วครับปวดไข้แล้วครับ
อันใหม่
โคตรใครแล้ว
นี่คือคานนะครับคานอาจารย์เปนะฮะนี่หาไม่ได้กันนะครับสามสี่โครงการนะครับนี่
ใบโพจะไม่เหมือน
นี่นะครับ
แล้วมันไปภูเขาควายมาแล้วครับ
ใบ ฮะ
นี่
เขาควาย
ควาย
โอ้ภูเขาควาย
ครับผมนี่ครับ
โอ้
โอ้ย
คาน
เอิ้นบ่เต็มโอ้
ออกซื้อคนนี้น่ะน่ะ
หาไม่ได้อีกแล้ว
ออกเบิ้งหมดโลกคนนี้น่ะ
โอ้พระอาจารย์ราชการครับ
เรียกไม่ได้แล้วเนี่ย
ว่า
เอิ้นบ่เต็ม
เราเลยเลยที่ไม่ตัดทิ้งแล้ว เรากล้าปล่อยหรอก
ไลฟ์สดนะครับนี่
โอ้ยสวยไม่ได้
โอ้ ย
ไม่ใช่เล่นๆนะครับ
ผ่านภูเขาควายแล้วนะครับเอิ้นบ่
กล้องกล้องคุณครับมันไม่เกี่ยวเลยครับ
กูเป็นทางผ่านผู้เขากล้วยมาแล้วไปไหน
โอ้ยปวดหัวที่เราผ่านได้ยังไงปวดหัว
ไปแล้วครับโอ้โหสาธ
บ่ว่า
ุ
กล้าเส้นชื่อหรอกว่าว่า
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะฮะ
แต่ท่านหนึ่งไหลสดอยู่บ่บน
เดินทางแล้วนะครับโอ้ย เตรียมพร้อมแล้วครับ
ล็อก
นี่นี่นี่
เบิดทางแล้ว
รุ่นแรกของเขา
สาธุ นะครับเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะ
รุ่นกันน้ำรุ่นแรก
เดินไปแล้วนะครับทยอยไปแล้วฮะไปยังพร้อมยัง
ฟัง ไป
ล็อกอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วผมน่ะ
เออรองเท้าเอาไปไหม
โอ้ยที่มันนี่หันเลย
ไม่เอาไป ไม่เอาไป
ไปอย่างของเป็นอย่างเนาะ
นี่ท่านกลัวรองเท้าหายนะฮะท่านก็
อาจารย์ยังบอกอยู่อันไปเขา
ทำสัญลักษณ์ไว้นะฮะอีกสักหน่อยท่านก็จะปาดนะฮะเพราะว่ามันหนักนะฮะจะปาดดอกปาดดอก
มาผีบ้าไปแล้วน่ะ
อาจารย์ปาดบ่ปาดของเพิ่นปาดไปแล้วแล้วปาดสุนอ้อยไฟ
อืม ด้ามแปรงสีฟัน
ว่าที่แรกเพิ่นสิปาดหัวก่อน
ปาดหัวอ้อยไปก่อนมันมันหนักหัวบัดนี้ปาดสุน
ปาดหัว มื้อนี้หัวหายข้างซ้ายมื้ออื่นหัวหายข้างขวา
เอาเอาเชื่อหน่อย
อ๋อมีเบอร์กันผมเบอร์นี่มีเบอร์
อ่ะพอแล้ว
มือต่อไปก็สิสอนหายบัดนี้
เป็นกระแส อ่ะอนุโมทนาเด้อญาติโยมสาธุสาธุ
สอนซ้ายหายก่อน